บัญชีFacebook เข้าในบัญชี จัดการโฆษณานะคะ ให้มาหน้าฟีดตรงนี้นะคะ ใน Facebook ของเราเอง แล้วก็มาที่ตัวจัดการโฆษณาด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ กดคลิกเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้ว อันนี้คือหน้าตาของ Manager Ad นะคะ ให้มาที่ซ้ายมือค่ะ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเจอตรงนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มบุคคลนะคะ ให้เข้ามาในบัญชีแอด เสร็จแล้วก็ป้อน ชื่อ Facebook นะคะ แต่ทีเนี้ย จะคีย์ตรงนี้ได้คือต้องเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก่อนนะคะ ต้องเพิ่มเพื่อนกันใน Facebook ก่อน เสร็จแล้วก็คีย์ลงไปเลยนะคะ ว่าจะเพิ่มใครลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้เลย พอเพิ่มเสร็จแล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้นะคะ ว่าจะเป็นผู้ดูแลหรือผู้ลงโฆษณาแล้วแต่ตกลงกัน จากนั้นให้กดยืนยันค่ะ ถ้ากดยืนยันเสร็จแล้วก็คือเป็นอันเรียบร้อยนะคะ